แบบท่อนี่ก็บ่แม่นว่าสิขายคือแบบ
อ๋อ
แม็กรถก็ยังมีนั่นพี่น้อง ผมก็ถามมือสองพี่น้อง แปลกหูแปลกตาอีกอย่างหนึ่ง
รา
ประเทศไทยเองรายเดียวเพิ่นสิหายแล้วบ่ได้ซื้อ
ราคา
พันกว่าบาทได้นี่
อันนี้ตลาด
มือสั่งครบทุกชนิด การเวลาบาทนี่ มันมาพอการเวลาพี่น้อง สบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับข่อย อยู่ที่ตลาดคือเก่าเนาะว่าข่อยสิ มื้อนี้ข่อยสิพาไปเบิ่ง ของเก่าพี่น้อง ของมือสอง หมวดพัดลม สว่านอิหยังต่างๆมีครบเบิดของมือสองที่ราคาหลักร้อย หลักสิบก็มีเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายพี่น้อง คนเริ่มหลายเลย ไปเบิ่งกันเลย
อ่ะสบายดีป่ะกุ้งสบายดี
สบายดีสบายดีข่อยไป
ไปเจ้ารู้สึกจังไดกับตลาด เป็นตลาดเช่าเนี่ยตลาดขายของมือสองนี่รู้สึกจังได
รู้สึก
เคย
รู้สึกว่าไอ้ แบบ เออ แบบอยู่บ้านเฮามันบ่มีเด้พี่น้อง
มีบ่
บ่
ตลาดขายของมือสองแบบนี้นะ
บ่มีบ่มี
เคยเบิ่งแหน่มึงแน่ของคือถูกแต่ ฮะ
โอ้แต่สะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เคยบ่
มี
อืม
มีครบเบิดเลยว่ะ นี่แหละ อันนี้ยังไงโอ้ ไอ้
มีเบิดคอนตรงคอนตียังมีเบิด
มีเบิด แม่นแม่นมีของมือสองเลยพี่น้อง
เนี่ย เคยเห็นอยู่บ่เคยมีบ่เคยเห็นจักเทื่อถูกต้องเนาะ
บ่บ่ เคยเห็นบ่เคยเห็น
อืม
บ่เคยเห็น เพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่มี
บ่มีบ่
บ่บ่บ่
อันนี้ราคาถูกๆเลยบ่เบิ่งนี่เจ้าเบิ่งติ
ไปทางนี้ทางนี้
นี่
อันนี้อาจจะเป็นมือหนึ่งว่ะ มันก็มีมือหนึ่งมือสองปนกันเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ามันสิมีแต่มือ
เป็นมือสองนี่แหละบางคนเขาเจ้าก็ซื้อมาจากร้านที่ว่าบางคนเขาเจ้าซื้อไปเขาเจ้าบ่ใช้ก็เลยเอามาขายเนี่ย นี่นะทุกคนเป็นตลาดที่ว่าบอกเลยเลยว่าของมือสองเนี่ยขวางที่จะลายแห้งมึงนะ
แม่
โชคเนี่ยมาซื้อได้นะ โชคพวกท่อ
โชครถโชครถ
พวกล้อพวกอย่างนี้ก็ซื้อได้คือกันนะ
แม่นแม่น
โอ้นี่ โอ้ นะทุกคน ก็จะมีปรับปนกันไปนะเบิ่ง
มีแบตเตอรี่นะพี่น้อง แบตเตอรี่
มีม้วนนี่พร้อมนะ
แม่น
แบบม้วนอันนี้นะ สุดยอดอันนี้พี่น้องอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยตลาดเมืองไทยนะ
คือตลาดของเก่า ตลาดเช้าได้นี่บ่แม่นว่าตลาดเปิดตลอดได นี่ โอ้เบิ่งนี่ มีครบ
อื เป็นของมือสองเนาะ มีขายมีทุกอย่างโอ้ผ้าก็มีดิ
ฝาก็มี
เฮ้ย
เบิ่งสิถามเพิ่นเบิ่งราคาเท่าไหร่
โอ้ขวานเนี่ย ขวานรุ่นเก่าอะ
ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าบ่แพงนะ
แม่น
<laughs> เออ โอ้ของเก่าเยอะมากๆทุกคนดูนะ นู่นนะครับพี่ๆเพื่อนโอ้ สุดยอดจริงๆนะโอ้
อันนี้กี่บาทครับ
ผู้ใดสนใจ
นี่สองร้อย
ผู้ใดสนใจก็สามารถอืม
เล็กแหนบ
โอ้
ไป ไปเบิ่งทางกันนะปะ ไปเบิ่ง ของมือสองที่ ที่อยู่ที่ลาวบ่มีแน่นอนตัวนี้
คือว่าบ่มี
บ่มีครับ
อยู่เอาไว้ง่ายๆอยู่ลาวนี่มีร้านขายมือสองบ่
บ่มี
มีบ่ยามมื้อเช้ามีบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
แน่
แต่ว่าก็คือค่อยบอกเลยว่าเพราะว่าค่อยมาหลายปีแล้วก็บ่รู้คือกันเนาะว่าที่ลาวมันพัฒนาไปแล้วบ่นะ
อ่า
แต่ว่า
คอมเมนต์ได้เนาะ
แม่นแม่นคอมเมนต์มาบอกกันได้เพราะว่า
โอ้
มันก็ห่างหายไปหลายปีแล้วเมื่อบ่ได้สัมผัส
มึงเนี่ย เขาเจ้ามุมกันยังกันนะมุมกันยัง ฮะ
ไป
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูเขาจะเบิ่งมุมยังกัน คือว่ามุมกันเต็มเลย <laughs> มุมยังกันแล้วก็ มันเป็นอย่างโอ้โหของขายดีกว่า
โทรศัพท์มือสองพี่น้อง
อ่ามีทุกอย่างเลยเนาะ โอ
มีทุกอย่าง
้ดูนะ โทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้บักกงหักกะลีว่ะ
คักคักคัก
โอ้ สุดยอดกันเลยว่ะ
ไปทางนี้ปะ
ประเทศ ประเทศไทยนี่สุดยอดอะไรวะ
แม่นแม่นสุดยอด
มือสองมือสองครบเครื่องเลย
แม่ อุ้ยรถถีบพับได้
อ่า อันนี้ก็น่าจะมือหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่เอามาขายเป็นมือสองไป
แม่นแม่นแม่น
เออว่ะ วงกงวงกบเฮ้ยวงกบรุ่นเก่านะ
ไอ้ของผม
นี่เว้ยวงกบตัวนี้นะ นี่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 
อ๋อกบกบ
เออ
กบก็มีพี่น้อง อันนี้อันนี้กบเสาะใหม่เด้อมันกบเอาไปป่นเด้อ
อืมครบเครื่องวะ
นี่ แม่นครบเครื่อง ครบทุกอย่าง
อืม นี่
นี่ท่อรถ หมวดสายแต่งทั้งหลาย
อ่าครบเครื่องเลยว่ะ
แม่น
อ่ะนี่แหละเขาเรียกว่าตลาดมือสองของจริงอ๋อมีทุกอย่างเลยว่ะ
นี่ ท่อรถ
พายเถอะ
อะไรรถ อะไรรถบ่ได้แพงเด้พี่น้องถูกๆใหญ่ บ่ได้แม่นว่าสิแบบ ท่อนี่ก็บ่แม่นว่าสิขายคือแบบ อันนี้ได้ บ่เกินใบละสองร้อยกว่าบาท ก่อน
สุดยอดเลยว่ะ
แม็กรถก็ยังมีนั่นพี่น้อง จะเบิ่งดิความทันสมัยของเพิ่นแบบบ่แม่นว่าของเก่าเนาะเพิ่นสิเอาไปถิ่มนะเพิ่นเอามาขายต่อมารีไซเคิลใส่ต่อ
บ่คงเจ้าเห็นยังบ่เจ้าย่างโซนนี่
เออ
นี่ยังนี่คือเขียนว่าสิบบาทเอง
เสื้อผ้ามือสองพี่น้อง
ราคาเท่าไหร่
นี่ ซุมเจ้าเคยเห็นบ่นี่แหละสิ่งที่ข่อยสิพามาเบิ่งคือความแปลกหูแปลกตาอีกอย่างหนึ่ง
รา
ที่ประเทศไทยเอง
ราคาเท่าไหร่สิบบาทอ่า
สิบบาททุกตัวนี่
ยังใหม่ดีเลย
แม่น
นี่
นี่
โอ้กางเกงคือยังใหม่เลยนะพ่อโอ้
อืม
ตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาท
โอ้เสื้อยัง เอฟ ซี เลย
ซีเจ
เออ
อืม
เสื้อจีเลยอ่ะ
อืมบิ๊กซี่บิ๊กซี่
ไมโครบ่เลยบิ๊กซี
บิ๊กซี่
อ่าทิศเถอะสุดยอดอะไรวะต่อ
จับลายเดียวเพิ่นสิหายแล้วเฮาบ่ได้ซื้อ
เพิ่นบ่ให้ดอกบ่คงเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นให้เลือกเด้
แม่น
อยู่ไทยนี่เพิ่นบ่ได้อันนี้เด้บ่คงเจ้าเบิ่งนะ
แล้วก็กัน
โอ้
ถ้าว่าอยากได้ประจงประแจก็บ่ได้ยากพูดเป็นสุดเป็นสุดเป็นสุดเลย มีราคาบอกแล้วเรียบร้อยสี่ร้อยกว่าบาท อยู่บ้านเฮานี่พันกว่าบาทเนี่ยนี่
อันนี้นะ
เออนี่
สุดกระแจเลยนะ
สุดประแจนี่นี่
อืม
อยู่บ้านเฮานี่บ่ต่ำกว่าเกือบพันพันนะพันหนึ่งพันห้า
อันนี้ได้
แต่แม่น
อืม
อยู่นี่จะสี่ร้อยห้าสิบบาท
เริ่มต้นสี่ร้อยเนาะ
แม่น
แล้วก็ไปจนถึงพุ่นแหละพันสอง
ไปจนถึงพัน พันแต่ว่ามีหลายเบอร์เด้
อืม
มีหมดเบอร์ใหญ่เลยนะนี่แหละความแตกต่าง
มุงก็มีเลยมีเบิดคักกะลีฮะนี่
นี่เครื่องมือช่างครบทุกชนิดที่ตลาดเช้านี่แหละเพิ่นถึงบอกว่ามามาที่เดียวจบทุกอย่าง
ตลาด
แม้แต่เสื้อผ้า แม้แต่ของใช้เงินขั้วนี่สว่านหัวสว่านสามร้อยอยู่บ้านเฮาบ่มันแปดร้อยถึงพันหัวสีทอง
อันนี้ชุดสามร้อยพี่
อยากมาบอกเลยว่าสุดสามร้อย
อ่าชัดเจนนะ
ง่ายเลยแมนชัดเจน
ชัดเจนเลยโอ้ใส่กันหมูบ่อมหมูบ่อมเลยว่ะยังมันยังมันหย่าเลยว่ะ
การเวลาบาทนี่มันพอๆการเวลาพี่น้อง
มีเบิดเหรอ
มีเบิด
หกสิบบาทเอง
ย่านบ่เสือจุ่มน้ำให้เบิ่งเลยนี่
<laughs>
นี่บอกหน้านี่บอกเพิ่นบอกว่ากันน้ำได้เบิดนี่แหละความแตกต่างระหว่างความจริงใจของพ่อค้าที่ขายให้ลูกค้าเฮ็ดให้เห็นกับตาแม่นเฮ็ดให้เห็นกับตา
ย่านลูกค้าบ่เชื่อ ใส่เลยนะ
แม่น
จุ่มลงน้ำเลย
แม่นจุ่มลงน้ำให้เบิ่งเลยหกสิบบาทอีกเลยนี่ กางเกง สินไหม
สินไหมสินไหม
มีสินไหมขายเสยพี่น้อง
ราคาถูกๆนะ
โอนซ่อนบ่ ถ้าเป็นสินไหมนี่คือ ถ้าสินไหมนี่คือบ้าน